พวกเรานั้นคือทีมงานในรายการโชว์ Project Makeover เป็นรายการโชว์ที่ช่วยผู้คน ทำให้เขาดูดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอก แล้วก็ director ของเราเกรตาช่วยผู้คนแต่ว่าอาจจะแย่หน่อยพวกเขากลัวมากเลย เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เข้ามาร่วมกับเรา Project Makeover เป็น director คนใหม่เถอะ ขอโทษนะสาวน้อย ฉันชื่อว่าเกรตาแวนดูวาฉันเป็น expert ผู้ชำนาญการในการแต่งหน้าน่ะ แต่ว่าเธอน่าจะหมดหวังแล้วล่ะ พอได้ละเกรตาโชว์นี้เนี่ยมันเป็นการช่วยคนในการแต่งหน้านะ เราจะหาผู้กำกับใหม่ เหรอ ใครเหรอที่จะมีชื่อเสียงเท่ากับฉัน โด่งดังเท่ากับฉันเนี่ย จะมาแทนที่ฉันได้ แน่นอน ไม่ต้องห่วงทุกคน มะม่วงดองมาแล้ว มะม่วงดองเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักหรือไงมะม่วงดอง ฉันจะออกไปแล้ว จะได้ยินชื่อฉันเป็นครั้งสุดท้ายนะ เกรตาวอนเดวาวอนเดต้า จีจี้นะฮะ น่าจะเป็นผู้ช่วยเราใช่ไหมอ่าไม่ต้องห่วงนะ สาวน้อยมะม่วงดองอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวเขาจะดูแลเป็นอย่างดี เออสวัสดีค่ะ คุณมะม่วงดอง พอดีว่าฉันเพิ่งเรียนจบนะคะ ยังไม่มีงานทำเลย ไม่ต้องห่วงไป มะม่วงดองมีแผนแน่นอน เปลี่ยนทรงผมแล้วก็แต่งตัวให้ดูดีนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศด้านหลัง background สามขั้นตอน ได้เลย เชื่อใจมะม่วงดองขั้นแรกนะฮะ เราต้องใส่แว่นให้เธอก่อน อ๋อ ถอดแว่นออกเหรอ ตกตอนแรกใส่แว่นอยู่ใช่ไหมทำให้ดวงตาแบบดูชัดขึ้นไม่มีอะไรมาบดบังดวงตาอันสวยงามของเธอ ต่อไปเรื่องผมนะฮะ เรื่องผมก่อนที่จะตัดผมนั้นกด play ก่อนหนึ่ง ลากลงมา อ๋อ มันไม่ได้มีการแบบแต่งหน้าทำผมอย่างเดียว มันมี puzzle ด้วย ให้ได้ยี่สิบหัวใจเอาหัวใจสิ ได้เงินมาสิบห้าบาทด้วยฮะ ค่าทำผมมีแถมให้อีกสามบาทเป็นสิบเจ็ดบาท แล้วก็สามร้อยเหรียญ น่าจะพอค่าทำผมใช่ไหม จริงๆใส่แว่นก็ดูน่ารักดีนะ โอเคได้เงินมาแล้วนะฮะ ดูว่าจะใช้ทำอะไรได้บ้างในการทำผม เอาแว่นออกแล้วก็ตัดผมหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยเหรียญ เป็นเกมมือถือที่กราฟิกดูค่อนข้างสวยดีนะฮะ เลือกทรงผมให้เธอ เอ้ย อันนี้เราเลือกเองได้ใช่ไหม อันที่สองเนี่ย อันกลางเนี่ย ดูน่าจะเข้ากว่า เป็นไง มันบดบังสายตาไปนิดนึงด้านซ้าย อย่างนี้มันดูแหลมไปไหม ดูเหมือนแบบข้างอะอะไร ยังเดี๋ยวสิ แป๊บนึงเลือกก่อน อันนี้ก็ดูเป็นแม่บ้านเกิน ผมว่าอันกลางนี่แหละ ปิดนิดนึง อ่ะ ตัดไป นี่เป็นไง โอ้โห มั่นใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ เออนี่ฉันจริงๆเหรอคะที่อยู่ในกระจกเนี่ย ไม่ใช่มั้ง โอ้โห ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น ต่อไปเป็นการแต่งหน้า ต่อไปเป็นการแต่งหน้า Apply Makeup หนึ่งร้อยเหรียญฮะ อืม เลือกเฉดสีนะครับ อันนี้คือธรรมชาติ Natural Peach Rosy Pink Four Tones ผมว่าอันนี้แหละเข้าที่สุดแล้ว มา แต่งหน้าทาแก้มไป อือฮึทาปากเรียบร้อย สวยขึ้นเยอะเลย เออฉันไม่รู้เลยว่าจะแต่งหน้ายังไงเนี่ย ปกติก็แต่งหน้าเกินหรือว่าอาจจะน้อยไปหน่อย แต่สิ่งที่สวยงามที่สุดที่อยู่บนหน้าเธอได้เนี่ย คือรอยยิ้มนะอ่าฮะฟรานซิสพูดถูก เลือกชุดที่เหมาะสม ไม่ใช่ชุดนอนอย่างนี้สิ โอเค เป็นกระโปรงหรือว่ากางเกงดี กางเกงน่าจะเหมาะกว่านะ โอเค อือฮึ รองเท้าเปลี่ยนด้วยไหม โอเค เหมือนจะพอดีเลยนะ หายใจสะดวกใช่ไหมเนี่ย มะม่วงดองนี่มีสายตาของแฟชั่นมากเลย <laughs> อ่าแน่นอนครับผม ต่อไป อ้าว อ๋อ ตังหมด ตังหมด ต้อง boost ก่อน สีฟ้ามานี่นี่นี่ สี่อันเต็มๆ ข้างล่าง ข้างล่างไม่ตรงกัน อันนี้ก็ไม่ตรง เอาหัวใจเหรอ เราต้องการสีฟ้านี่ มีเวลาจำกัดไหมไม่มี คิดได้เรื่อยๆ สีเหลือง อุ้ย อันนี้ ระเบิด ระเบิด อือ หมดแล้วยัง หมดแล้ว เล่นอีกรอบหนึ่ง มีกล่อง Mystery Box นะฮะ อันนี้ทำเป็น Firecracker เอ่อ เอ่อ อันนี้ อันนี้ สีเขียว อันนี้ นี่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  อันนี้ก่อน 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 อย่าเพิ่งหมดดิเฮ้ย เออ อันนี้มา โอ้โห สีเหลือง อือหือ ระเบิด มีอันนี้ด้วย สีรุ้งคืออะไรอันนี้ โอเค อ๋อ มีแถมให้ What แถมให้อีก เปิดกล่อง ได้สร้อยคอ แต่น่าจะไม่เหมาะกับชุดนี้มั้ง โอเค มาแต่งตัวกันต่อ ใส่เลยเหรอ เปลี่ยนชุดก่อนดีไหมอ่ะ อืม หุย หุยเหมาะมาก โห แค่เปลี่ยนชุดก็ดูดีขึ้นทันตาเห็น เห็นไหมเนี่ย มะม่วงดองนี่ professional มากเลยนะ เลือกชุดได้เหมาะมากเลย ขอบคุณครับ ฉันรู้สึกว่าใส่แล้วสบายมากเลยค่ะ เข้ากับตัวฉันมากเลย อ่า ต่อไปรองเท้าครับ รองเท้า เหลือรองเท้า กระเป๋าด้วยเหรอ นี่มันแบบทีมไปทำงานได้เลยนะฮะ อันไหนดี มันบังมันมองไม่เห็นน่ะ สีแดง ไม่เข้า อันนี้ มันก็ไม่ค่อยเข้า ผมว่าอันนี้น่าจะเข้ากว่านะ น่ะ เป็นไง เออ ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะยืนบนส้นสูงนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็ดูไม่แย่เท่าไหร่หรอกนะ ต่อไปกระเป๋า ทำไมต้องใช้เงินเรา ทำไมไม่ใช้เงินเขา ทำไมไม่ใช้เงินรายการ มันดูเยอะไป อันนี้ จริงๆก็ไม่ค่อยเข้านะ แต่ว่าอันอื่นไม่เข้ามากกว่า อันนี้แล้วกัน มา ฉันสามารถใส่อาหารเที่ยงของฉันไว้ในนี้ได้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะใส่แซนด์วิชในกระเป๋าไงไม่ได้นะมะม่วงดอง เราเตรียมพร้อมแล้วที่จะตกแต่งห้องเรามาแต่งบ้านให้เขาเลยอ๋อเหมือนเป็นรายการที่แบบ เปลี่ยนชีวิตให้เขาอย่างนี้เลยใช่ไหมคือตกแต่งชีวิตความเป็นอยู่ทุกอย่างเลยนะฮะห้องนี้มันเป็นห้องเก่าของนักเรียน เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับคนที่เพิ่งจบเนี่ย ห้องจริงๆก็ดูไม่แย่เท่าไหร่นะเก็บของให้เป็นระเบียบหน่อย ทำความสะอาดนิดนึง นะฮะเออเอาออกหมดเลยเหรอเดี๋ยวดิของเขานะต้องเล่นอีกแล้วเพราะว่าเงินไม่พอ เฮ้ยมี mystery box อีกแล้วอะ mystery box มาสองกล่องแล้วเนี่ย โอเคครับมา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 มันได้ไม่เกินสามร้อยตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย mystery box มา ได้กระถางต้นไม้ฮะ ไว้ตกแต่งห้องพอดีเลยคือบังคับได้อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ อ๋อเราสามารถเล่นไปเรื่อยๆก็ได้หรือว่า กลับมาตกแต่งก่อนก็ได้ น่าจะอย่างนั้น โอเคตกแต่งห้องฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ๋อพื้นก่อนพื้นก่อน เอ่อเมื่อกี้ชุดมันโทนสีอะไรอ่ะ ผมว่าพื้นสว่างๆหน่อยแล้วกัน อ่าพื้นเรียบร้อยแล้วต่อไปใส่เฟอร์นิเจอร์ฮะ เฟอร์นิเจอร์ ทาสีก่อนเหรอเฟอร์นิเจอร์ก่อนดิ แล้วค่อยทาสี <laughs> เอออันนี้อันนี้อันนี้นี่น่าจะเหมาะกว่า พื้นสีอันนี้โอ้โหมันดูแบบ เอออันนี้มันก็เรียบดีนะ เฮ้ยอันนี้สวยกว่ามันไม่ได้แพงกับตอนแต่งตัวฮะมันแพงกับตอนที่แต่งห้องนี่แหละ มีอยู่สองร้อยห้าสิบโต๊ะมา โต๊ะให้เข้ากับสีแดง อืม ไม่มีสีดำเหรอ อันนี้ก็ได้ อืมคือมันยากขึ้นครับ เราเล่นได้เรื่อยๆก็จริงแต่เหมือนกับว่า puzzle มันจะยากขึ้นความต้องการของการให้ผ่านแต่ละรอบมันจะยากขึ้นใช่ไหม ให้ได้เสื้อสามสิบสี่อันเปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมหัวใจเป็นเสื้อนะครับ ขาดอีกสามตัวนะฮะตรงนี้มันไม่ยอมมา มันไม่มาด้านนี้เลย เออหัวใจลงมาก็ไม่ได้เอ้ยนี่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 โอเค หัวใจเรียบร้อยครบแล้ว อ่าฮะ ไปน่าจะพอแล้ว เก้าร้อยห้าสิบเหลือกี่อย่าง มันเริ่มไม่ค่อยเข้าชุดกันแล้ว <laughs> มันมีตัวเลือกให้น้อยอ่ะ เอ่อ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 อันนี้ดีกว่า ลายเยอะๆเดี๋ยวคนยืนจะโดนกลบไป แล้วก็ผ้าม่านฮะ ผ้าม่าน อันนี้เรียบง่ายดี นะฮะ ต่อไป ฉันวางหนังสือนี่คือซื้อให้เขาหมดหมดหมดเลยเหรอเอาของเขาไปทิ้งหมดแล้วก็ซื้อมาให้ใหม่ อันนี้ดีกว่าไหมดูโล่งดี เออทำไมมันเยอะเหลือเกิน โคมไฟ มันจะพอไหมเนี่ยตังอันนี้ เอออันนี้ดีกว่า อืม แล้วก็โต๊ะนะฮะ โต๊ะคอม โต๊ะคอม โอ้โห นั่งหันเข้าหน้าต่างเงี้ยนะ ไม่แสบตาแย่เหรอ ใส่อันนี้ที่เรามีอยู่แล้ว option พอได้แล้วมั้ง ยังไม่พออีกเหรอ อ๋อ ต้องเล่นอีกรอบนึง ต่างหูครับ พอแล้ว พอแล้ว มามามา คนเดียวนี่คือใช้เงินไปเยอะมากเลยนะ อ่า รูปข้ามกำแพง เอ่อ อันนี้ดีกว่า จะได้รับกับ <laughs> มันไม่เข้ากันเลยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร คิดซะว่าบ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา อ่ะ มา สองร้อย เพื่อเปิดเผยโฉม นี่ เป็นไง จากห้องเน่าๆนะฮะ เรียกว่าเน่าก็ไม่ได้สิ ห้องรกๆนะครับ กลายมาเป็น สถานที่สำหรับผู้ที่เพิ่งเรียนจบนะฮะ พร้อมที่จะทำงาน สแมนธานะครับ เปลี่ยนจากลุคเก่า เป็นนักเรียนเพิ่งจบ นักศึกษาเพิ่งจบนะฮะ กลายมาเป็นลุคทำงาน เตรียมตัวพร้อมที่เข้าทำงาน เย้ อ้าว จบแล้วก็คือจบเลยเหรอ ต่อไปเป็นของคุณลุงคนนี้นะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะยาก ของเต็มไปหมดเลย อ่ะ โอเคครับ นี่คือ Project Makeover นะครับ เป็นเกมที่จริงๆ จะพูดตรงๆ คือเห็นจากโฆษณาตอนที่เล่นเกมอื่นนะฮะ ขึ้นมาบ่อยมาก ก็เลยลองมาเล่นดูนะฮะ ดูภาพมันสวยดีนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ